โอเค มาแล้วนะครับ รถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์ อ่า พี่ยืนบัง โอเค มาแล้วนะครับ สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์ ก็ <coughs> อัปเดตล่าสุดนะครับ สำหรับรถธรรมดา สองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพสะพานหินนะครับ <coughs> ตอนนี้เนี่ย รถน่าจะออกจากสถานีนครสวรรค์มาแล้วนะครับ อ่า นี่นะฮะ มาแล้วครับ มีตั๋วเชิญรอเลยฮะ รถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์ นายสถานีไม่ประกาศ ผมประกาศแทนได้ครับ อ่า แสงจ้ามาแต่ไกล อ่า <coughs> โอเค มาแล้วครับ สี่ศูนย์แปด แล้วพ่วงไปเจอรถธรรมดา สองหนึ่งหนึ่ง นะฮะ อ่า ปกติจะเป็น หนึ่งศูนย์เก้า
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
นี่นะครับ
ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสง
อ่า
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องนะครับ
จะตามเวลาหรือไม่ เรามาดูกัน
กราบขอและท่านผู้การจราที่ส่งใจรถสองที่เที่ยวรอบที่สี่ศูนย์แปด
ตอนนี้ทุ่มยี่สิบสองนะครับ
รับส่งผู้โดยสารเชียงใหม่ไปทางนครสวรรค์
เรามาถึงตอนทุ่ม ยี่สิบสองออกตอนทุ่มยี่สิบสามนะครับ
มีรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
อ่า โอเค
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะเจอส่งผู้โดยสาร
สรุปตามเวลานะครับ
แบบ ตามกิจบึงบอระเพ็ดปากน้ำโพไปทางสถานีนครสวรรค์ครับ
อ่า ก็ไปจ่อยเทียงที่คอปรากฏทับกิจ บึงบอระเพ็ดป่าน้ำโพและนครสวรรค์นะครับ ห้าสถานีสุดท้ายที่รถจะไปจอดนะครับ และเป็นสถานีปลายทางทั้งหมดของขบวนรถ อ่า โอเค ทุ่มยี่สิบสามตามเวลาครับ สุดยอดฮะ ไปเจอ หนึ่งศูนย์เก้า ที่วังกากอยู่แล้วนะครับ อ่า ถ้าวันไหนที่ หนึ่งศูนย์เก้า ทำเวลามาดีนะครับ อ่า นี่นะฮะ ออกไปแล้ว สี่ศูนย์แปด อ่า ตามเวลาครับ สุดยอด ไปอย่างสวยงาม เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า สองหนึ่งวันนี้จะล่าช้ามาทั้งหมดกี่นาที รอรับชมติดตามได้เลย สวัสดีครับ